เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมวันนี้ก็พบกันในช่อง Bas Channel B เหมือนเดิมนะฮะซึ่งนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft เวอร์ชัน1.16 เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงของการเอาชีวิตรอดใน EP ที่ 2 แล้วนะฮะจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเดินทางเข้าสู่ถ้ำแห่งมรณะที่อยู่ตรงหน้าเรานะฮะแต่ก่อนเราจะเข้าไปในถ้ำนะเราจะต้องไปหา torch ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปทำ torch ดีกว่านะเพื่อจะเดินทางเข้าไปในถ้ำอย่างสะดวกสบายแล้วก็ไม่โดนซอมบี้กัดกินจนเป็นซอมบี้ตัวเองนะฮะ <laughs> เราจะทำ torch ดีกว่านะมาเรามีเตียงนะเราจะค่อยเอาเตียงไปด้วยนะ1 2 3 4 5 6 7ถุย นะแล้วก็หมดเกลี้ยงนะฮะเดี๋ยวเราไปที่ถ้ำดีกว่าเนาะ โอเคนะฮะท่านผู้ชมเราก็มาถึงถ้ำแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ก็มืดมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะปักตรงนี้เป็นจุดแรกโอ้โหลงไปข้างล่างก็น่าจะมีอะไรมากเดี๋ยวเราทำทางลงไปดีกว่าเนาะมีทางไปมี ทางไปก็มีนะฮะปักไว้ก่อน ปึ๊บเอ้ยเราไปเจอเหล็กเดี๋ยวเราทำตรงนี้ก่อนไปเรื่อยเฮ้ยเจอเหล็กอีกแล้วนี่โอ้โหสุดทางแล้วด้วยท่านผู้ชมเป็นไงโอ้โหเหล็กอะไรวะเนี่ยโอ้โห โคตรเลย คงไม่มีเหล็กโผล่แล้วเนาะไม่เดี๋ยวเราไปอัปเกรดสักหน่อยนะเผื่อที่จะได้ใช้อะไรบ้างเนาะ โอเคเรามาถึงแล้วนะเรามาดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะฮะเราได้เหล็ก38ก้อนนะฮะก็ได้เจ้าหินมานะฮะหินที่สามารถทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่ง pickaxe นะฮะแล้วก็ได้ถ่านมาด้วยนะฮะท่านผู้ชมเราก็สามารถทำ torch ได้เยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเผา เหล็กก่อนนะใช้เจ้าถ่านแล้วก็เหล็กนะฮะเราก็รอต่อไปนะฮะไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร หมูนกกาก็บินมาเสียงหลง <laughs> นะฮะ ข้าวยังไม่โตนะฮะดูดิข้าวยังไม่โตขนาดติดริมแม่น้ำติดทะเลเลยเนี่ยไม่โตสงสัยน้ำเค็มเข้ามาเยอะเกินเนาะสงสัยว่าเราจะรอเหล็กกันนานเกินไปเดี๋ยวก็จะจบคลิปนี้กันไปก่อนนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน EP หน้าโอเควันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วสวัสดีครับ oh yeah.